เราก็จะ
แม่จ๋าพี่อยากจะทบทวนนิดนึง เพราะพี่ว่าทุกคนกำลังงงๆแต่ว่าแม่นพูดโอเคอยู่แล้วแหละแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามันใช้หลายส่วนไง เปลี่ยนบ่อยด้วยมหาวิทยาลัยนะคะก็คือครั้งเนี้ย ที่จะประเมินเพื่อเลื่อนขั้นณวันที่1 ตุลาเนี่ย เราใช้ตัวเดิมใช่ไหมคะทั้ง LU ในส่วนของปริมาณงานแล้วก็เชิงคุณภาพ เราก็ใช้ใบขวางนะคะซึ่งไม่ใช่ใบขวางหูขวางตานะคะมันเป็นใบขวาง เป็นตารางนะคะ แบบฟอร์มที่น้องแม่นได้ช่วยแบบว่าใส่รายละเอียดไปให้เยอะแล้วก็ผลประเมินออกมาจะได้ ครบถ้วนนะคะแล้วก็ลดดุลพินิจของผู้บริหารตอนนี้ครั้งนี้ มหาวิทยาลัยกำหนดให้ประเมิน competency ด้วยระบบสารสนเทศของเราเดิมนะคะซึ่งรองนพรก็ได้เปิดให้เราใช้มาตลอดแต่เนื่องจากว่ามหาลัยไม่ได้กำหนดในครั้งที่ผ่านมา1 ปีหรือ2 ปีนี่จำไม่ได้แต่ครั้งนี้กำหนดเราจะต้องประเมินอย่างนี้ตอนนี้พอน้องต้อยบอกว่า ถ้ามันเป็น360องศาจริงๆเนี่ยสำหรับครั้งนี้นะคะเราจะเปิดให้เพื่อนร่วมงานของเรา ได้ใช้ทุกคนในแต่ละงานใช่ไหมคะไม่ว่าจำนวนจะมากน้อยเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าผลคะแนนมันจะถูกหารด้วยจำนวน ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ต้องหารือความจริงเนี่ยถ้าเราประชุมที่สนอมันก็จะง่ายเพราะทุกคนก็จะมีไมค์ก็อยากจะเรียนถามทุกกองว่าคำถามที่น้องต้อยถามนั่นน่ะเราจะโอเคไหมเพราะเนื่องจากว่าถ้าไม่ฉะนั้นนะคะคะแนน competency เนี่ยก็จะออกมาเหมือนที่น้องเม่นพูด เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าเพื่อนร่วมงานผู้ถูกประเมินผู้รับการประเมินดีกว่า ก็เลือกใช่ไหมคะผู้รับบริการเขาก็เลือกผู้ถูกเสนอ ชื่อเขาก็เลือกเป็น3ส่วน อันนี้ถ้าเป็นข้อ2อ่ะถ้าน้องเม่นเปิดเนี่ยเม่นก็ต้องไปคุยกับศูนย์ ไปคุยกับหน่วยคอมใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็โอเคประเด็นนี้ก็ให้ทางทุกกองช่วยเสนอแนะก็แล้วกันนะคะตอนนี้พี่ถามนิดนึงว่าถามเลยไปนิดนึงว่าการประเมินครั้งหน้าเนี่ยนะคะ ที่ประชุมทีมบริหารนะคะได้กำหนดบอกว่าทุกคนจะต้องส่ง TOR ในรอบใหม่ในวันที่1 กันยานะคะแต่อาจจะมีเลทบ้างเล็กน้อยเนี่ย คือทุกกองนี้ต้องไปทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งตามที่น้องเม่นอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าผู้ปฏิบัตินั้นเราใช้ core competency คือ5ตัวนั้นใช่ไหมคะมุ่งบริการอะไรนั่นแหละทุกคนใช้หมดรวมทั้งผู้บริหารด้วยหัวหน้างานและผก.ส่วน functional ใช่ไหมคะผู้ปฏิบัติเลือกจาก5ข้อ3เป็น3ใช่ไหมคะ แล้วก็โดยไปดู dictionary ใช่ไหมคะในเว็บไซต์ของกจ.ส่วนผู้บริหารอาจจะเลือกจาก managerial หรือ functional ก็ได้มา3ข้อเลือกสลับกันก็ได้ใช่ไหมคะตามที่เราต้องการแต่ทั้งนี้ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าผู้บังคับบัญชาให้ความเห็นชอบด้วยถูกไหมคะ แล้วก็ตัว competency ที่ประเมินจากระบบสารสนเทศที่เราตัดทิ้งไป แล้วก็ตารางที่เม่นพูดเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ความคาดหวัง ใน core competency ที่ต้องทำร่วมกัน ระหว่างผู้ บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่ง ในงานแต่ละงานเนี่ย อย่างเช่นเรื่องจิตบริการเนี่ยอาจจะมีความคาดหวังและค่าคะแนนไม่เหมือนกันทุกคนก็ได้ถูกไหมคะ ตรงนี้ competency ตัวนั้นก็จะเป็น ผลงานเชิงคุณภาพถูกไหมคะ พี่ถามไงพี่งง เพราะว่า LU ของเราถูกกำหนดมาเป็นเชิงเหมือนเชิงปริมาณงานอะ ใช่ไหมคะ 40 สมมติว่าหัวหน้างาน 40 แล้ว competency ทั้ง 8 ตัว นั้นจะเป็นผล คะแนนที่จะออกไปอยู่ในส่วนใด นะคะ อยากให้ตอบตรงนี้ก่อนเพราะพี่ก็งงกัน เพราะว่ากองธุรการ เราจะทำ commit แบบ TOR แบบพิเศษ ก็คือเรามุ่ง output และเราจะมองผลงานเป็นชิ้นใหญ่ๆไงเว้น ตอนนี้พี่ก็เลยคิดว่าตัว core ทั้ง 8 เนี่ยเราจะเอานำไปบวกไว้ตรงไหน นี่ถามไปถึงข้างหน้านะคะ เพราะครั้งนี้เราไม่ต้องกังวล เพราะว่าเราทำเหมือนเดิมถูกไหมคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกคนได้ commit กับผู้บังคับบัญชาไปแล้วใช่ไหมคะ แค่เราเพิ่มตัวนี้ซึ่งเป็นตัวเดิม 20 คะแนน แล้วเราก็แปลงค่าออกมาเป็น100ใช่ไหมคะ มันก็รวมกันนั้นโอเคอยู่แล้ว ส่วนไอ้ core competency ทั้ง 3 เนี่ย ถามว่าในช่วงการประเมินครั้งหน้าเนี่ย ที่อาจารย์สมปองคาดหวังนะคะ ว่าเราจะต้องส่งในต้นเดือนกันยานะคะ แล้วอาจารย์ก็ฝากมาด้วยว่า ขอให้ระบุนะคะ รายชื่อของบุคลากรทุกคนที่รับผิดชอบระบบสารสนเทศ แต่ละ จุดเลยที่ทุกงานนำมาใช้กับการปฏิบัติงาน แล้วขอให้ผู้อำนวยการกองทำ TOR นะคะ เพื่อ คุมนะคะ เพื่อมันกำกับติดตามผลงานของหัวหน้างาน และหัวหน้างานก็ทำ TOR ให้สอดคล้องกับของผอ. แล้วก็ลูกน้องทุกคนที่ under เราก็ต้องทำ TOR ให้สอดคล้องกับหัวหน้างานด้วย นี่คือมติที่ท่านรอง เราเพิ่งประชุมมาเมื่อวัน อาทิตย์เนี้ยที่ต้นอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ อันนี้มติยังไม่ได้ออก ซึ่งท่านรองฝากมานะคะ ก็อยากจะให้แม่อธิบายในรอบหน้า เพราะรอบนี้พี่ว่า ทุกคนก็คงเข้าใจที่จะประเมินนะคะ ส่วน ที่น้องต้อยตั้งคำถามก็อยากให้ที่ประชุมร่วมกันตัดสินใจว่าจะทำไหมนะคะ ถ้าทำในระบบสารสนเทศไม่ได้ กองไหนอยากจะทำก็อาจจะเป็นเหมือนกับ checklist อะไรไปก็แล้วแต่นะคะ
ขอบคุณผอ.กองนะคะ ก็เอาเป็นสรุปนะคะ เมื่อกี้ก็ได้ <coughs> เกริ่นไปแล้วว่า ได้ถามแล้วว่าทุกคนทำรายงาน TOR แล้วยังนะคะ ก็บอกว่ายังก็ยังไม่สายนะคะ ยังไม่สายก็เอาเป็นว่าเราทำรายงาน TOR ตามแบบเดิมที่กำหนดนะคะ ก็คือเพื่อประเมิน ปริมาณงาน 40 คะแนน แล้วก็คุณภาพงานอีก 60 คะแนนนะคะ ก็รวมเป็น 100 คะแนน 100 คะแนนนี้ก็จะมาแปลงเป็น 80 เพื่อมารอไว้ที่จะรวมคะแนนกับประเมิน competency ทางระบบสารสนเทศนะคะ คราวนี้ การประเมิน competency ผ่านทางระบบสารสนเทศ เมื่อกี้เรามาถึงประเมิน competency ผ่านระบบสารสนเทศ ก็ทางหัวหน้างานพัสดุเสนอว่า ให้มี ช่องสำหรับทุกคนในหน่วยงานแทนคำว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยเข้าประเมินได้ตามจำนวนคนนะคะ ถ้าทุกกองเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาเป็นว่าทางกจ. <coughs> ก็จะรับไปประสานงานกับศูนย์คอม แล้วให้แต่ละกองเสนอมานะคะ เพราะว่าหลายคนเมื่อกี้บอกว่าอยากจะเปลี่ยนแล้วนะคะ กิ๊กที่เลือกไว้ไม่เอาแล้วค่ะ 5 คนนั้นนะคะ 360 องศานั้นไม่เอาแล้ว เพราะฉะนั้น คือถ้าเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะพี่เม่นก็คือเมื่อกี้ที่เสนอเนี่ยในกลุ่มปฏิบัติก็คือในหัวข้อของเพื่อนร่วมงาน ทีนี้วัตถุประสงค์ในการที่เสนอความคิดเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็คือได้เคยคุยมาตลอดว่าเพื่อต้องการที่จะเห็นผลสะท้อนของการประเมินจริงๆ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็จะเห็นพฤติกรรมหรืออะไรต่างๆ ในการปฏิบัติงานของพวกเราทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสะท้อนภาพทั้งหมดเนี่ยก็ควรจะเป็นทุกคนเข้าไปประเมิน ทีนี้ไม่เฉพาะในกลุ่มผู้ปฏิบัติที่ต้อยขออนุญาตเสนอก็คือกลุ่มหัวหน้างานด้วย เหมือนอย่างกลุ่มหัวหน้างานเนี่ยก็ควรที่จะให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนประเมินตัวเองด้วย สองส่วน นะคะ ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
กลุ่มหัวหน้างานพี่นงเลื่อนไปที่กลุ่มหัวหน้างานหน่อยกลุ่มหัวหน้างานนี้ต้องการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาประเมิน ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาบางคนประเมินใช่ไหมคะก็ขอเป็นว่า2ช้อยนี้ให้ทุกกองไปดำเนินการนะคะ ก็คืออย่างที่พี่อ้อยเปิดไว้ว่าถ้าทุกกองประสงค์จะทำแบบนี้ก็วันจันทร์นี้นะคะ ขอข้อมูลเพื่อว่าเราจะได้ประสานงานกับ ศูนย์คอมพิวเตอร์ ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ประสงค์ผู้ปฏิบัติที่ประสงค์จะเปลี่ยน
ขออนุญาตแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ตรงนี้ ในเรื่องของการประเมิน competency ที่บอกว่าประเมิน 360 องศาใช่ไหมครับ ในความหมายถ้าจากข้อกำหนดนี้ 360 องศาก็คือ ผู้ที่รับบริการของเราที่เกี่ยวข้องกับเราในการทำงาน ซึ่งประกอบไปด้วย 5 กลุ่ม ตรงนี้นะครับ ก็คือ 1 ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานตนเอง ผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วก็ที่ผู้ประเมินเสนอ อันนี้คือในความหมายของ 360 ส่วนเพื่อนร่วมงานนั้น มันก็เป็น1ใน 360 ตรงนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าการประเมินเราไปโฟกัสที่เพื่อนร่วมงานบอกว่าต้องการให้ทุกคนมาประเมินเรา นะครับ ตรงเนี้ย คือสุการประเมินตรงนี้มันก็มีอยู่แล้วในส่วนหนึ่งก็คืออย่างเช่นตอนที่เราประเมินประกันคุณภาพภายในใช่ไหมครับ หัวหน้างานอย่างนั้นนั่นคือผู้ใต้บังคับบัญชาประเมินเรา นั่นคือในกระบวนการของการ ขับเคลื่อนตรงนั้นปกติ แต่พอมาใน 360 องศาตรงเนี้ยเพื่อนร่วมงานมันเป็นเพียงตัวแทนหนึ่ง นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาในการกำหนด คนที่มาประเมินนั้น ไม่ใช่ให้ผู้ถูกประเมินเสนอมา แต่คณะกรรมการมาลิสต์ว่าคนนี้จะให้ใครประเมินโดยที่ดูแล้วว่าไม่ไบแอดกับคนที่ถูกประเมิน นะครับ ตรงนั้นส่วนคนที่เราให้โอกาสผู้ถูกประเมินก็คือผู้ถูกประเมินเสนอ นะครับ ตรงนี้ทีนี้ถ้าเราทุกคนเห็นว่าถ้าจะเอาเพื่อนร่วมงานมาประเมินทุกคนตรงนี้ต้องไปดูระบบอีกว่าสามารถทำได้ไหม ตรงนี้คือข้อจำกัดนะครับ ในเรื่องของ นะครับ แต่คิดว่าในกรอบของ 300 ก็คือทั้ง 5 กลุ่มนี้ในความหมาย ก็ลองเสนอกันดูนะครับ
ขอบคุณผู้อำนวยการกองบริการนะคะ คราวนี้ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างอื่นก็นำเสนอมานะคะ มีไหมคะถ้ายังไงคือเอาอย่างเมื่อกี้ผู้อำนวยการกองบริการก็เปิดช่องไว้แล้วนะคะ ว่าให้แต่ละกองไปทบทวนนะคะ ไปพิจารณานะคะ ส่วนที่หน่วยงานใดที่เห็นชอบที่จะดำเนินการอย่างไรทางงานการที่จะนำเสนอ หารือกับศูนย์คอมอีกครั้งหนึ่งอย่างที่เมื่อกี้ที่ข้อเสนอแนะทางผู้อำนวยการกองบริการบอกว่า อย่าง5คนเนี่ยนะคะ ก็เมื่อเวทน้ำหนักเนี่ยก็จะได้20 20 20 ถ้าส่วนข้อ2มาไม่ใช่1คนเป็น8คนหรืออะไรก็ตาม สามารถเวทน้ำหนักให้เหลือ20ได้ไหมเพื่อจะมาเวทรวมอะไรอย่างนี้นะคะ ประเด็นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแต่ละกองขอความร่วมมือว่าไปคิดทบทวนของกองของตนเองว่าจะพิจารณาอย่างไรนะคะ เห็นเป็นอย่างไร แล้วก็ให้นำเสนอชื่อคนกลุ่มที่จะทำการประเมิน 360 องศามาภายในวันจันทร์ด้วยนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ประสานงานทางศูนย์คอมต่อนะคะ เป็นอย่างนั้นนะคะ คราวนี้ <coughs> ขอคุยต่อไปเลยเมื่อกี้ที่ผู้อำนวยการกองสอบถามนะคะ เราก็จะพบว่า ในส่วนของการประเมินครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคะแนน LU 40 คะแนน คะแนนคุณภาพ 60 คะแนน รวมเป็น 100 ทอนให้เหลือ 80 กับการประเมินสมรรถนะทางระบบสารสนเทศ คะแนนเต็ม 100 ทอนเหลือ 20 เอามารวมกันกับ 80 เมื่อกี้เป็น 100 เพื่อใช้ในการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนหรือเพิ่มค่าจ้างประจำปีณวันที่ 1 เมษายน โดยขอให้ทุกหน่วยงานทุกกองนะคะดำเนินการประเมินตาม ตัวคณะกรรมการซึ่งทำหน้าที่นะคะคณะกรรมการประเมินที่ทำหน้าที่ประเมินและส่งคะแนนให้ก่อนเจ้าที่ด้วยนะคะก็ภายในต้นเดือนกันยานะคะในส่วนนั้นที่จะฝากนะคะ ก็เป็นว่าเราเข้าใจร่วมกันแล้วนะคะเรื่องการ ประเมินณวันที่1ที่จะถึงนี้นะคะก็จบในส่วนนั้นให้เราพักไว้ไม่ต้องไปคิดแล้วนะคะตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะรู้สึกสับสนรู้สึกอะไรอีกนะคะก็คือใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ให้ถามคราวนี้มีข้อคำถามมาเรื่อง ห่วงเวลาของการ <coughs> ห่วงเวลาของการนับ สถิติการลาการลงเวลา เมื่อกี้เราพูดกันว่าการทำ TOR เนี่ยนับห่วงตั้งแต่1สิงหา ของปีที่ผ่านมามาถึง31มกราของปีนี้หมายถึงในส่วนของสนอนะคะคิดอย่างนั้น และนับห่วงเวลาของ1กุมภาของปีนี้ไปสิ้นสุดณ31กรกฎาคมนะคะนั่นคือห่วงที่2เพื่อเลื่อน1ตุลานะคะ การลงเวลาก็ดีการปฏิบัติงานการลาก็ดีไม่ได้นับห่วงนี้นะคะ เราจะมีความคาบเกี่ยวอยู่ว่าการนำสถิติวันลามานับเนี่ย เลื่อนณ วันที่เท่าไหร่ก็ตามให้นับในห่วงของปีงบประมาณก็คือนับตั้งแต่1ตุลานะคะ1ตุลาของปีที่ผ่านมาจนถึง มีนานะคะถึงมีนาเพื่อจะเลื่อนเมษานะคะ เพราะฉะนั้นณวันที่เสนอเลื่อนอย่างครั้งนี้นะคะเรานับการลงเวลาตั้งแต่1เมษายน นะคะ เพื่อไปสิ้นสุดณวันที่30กันยา นะคะเพราะฉะนั้นแต่ละคนที่เริ่มลาตั้งแต่1เมษาเริ่มลงเวลาตั้งแต่1เมษาเนี่ย จะต้องทบทวนดูว่าตัวเองเนี่ยถึง9ครั้งแล้วยังนะคะลาป่วยลากิจถึง9ครั้งแล้วยังสายถึง9ครั้งแล้วยังนะคะ ถึง23วันแล้วยัง ถ้ายังไม่ถึงหรือเกินก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้โอกาสเนื่องจากเป็นการเลื่อนณวันที่1ตุลา